大家好สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะอ่ะความรู้เล็กๆน้อยๆนี้ก็คือ จะมาบอกโค้ดลับตัวเลขภาษาจีนกันนะคะ อ่ะคำแรกนะคะอู่เออหลิงอู่เออหลิงก็คือห้าสองศูนย์นะคะอู่เออหลิงก็คือ我爱你我爱你ก็คือฉันรักเธอนะคะอ่า五三零五三零ก็คือห้าสามศูนย์ ห้าสามศูนย์นี้ก็คือ我想你我想你แปลว่าฉันคิดถึงคุณนะคะอ่า三一九四二一三一九四二一ก็คือสามหนึ่งเก้าสี่สองหนึ่งนะคะอ่า三一九四二一ก็คือ想你就是爱你想你就是爱你ก็คือคิดถึงเธอก็เพราะว่ารักเธอนะคะอ่าจิ๋วป้าจิ๋วป้าก็คือเก้าแปดนะคะอ่าจิ๋วป้าก็คือเจ้าอันนะคะเจ้าอันก็คืออรุณสวัสดิ์หรือว่า morning นะคะอ่า五八五八ก็คือห้าแปดนะคะอ่า五八ก็คือ หวานอันหวานอันก็คือราตรีสวัสดิ์นะคะ หรือว่าฝันดีนั่นเองนะคะอ่าป้าจิ๋วป้าป้าจิ๋วป้าก็คือแปดเก้าแปดนะคะเฟินโฉป้าเฟินโฉป้าแปลว่าเลิกกันเถอะนะคะอ่าปาปาลิ่วปาปาลิ่วก็คือแปดแปดหกปาปาลิ่วนี่ก็คือ bye bye ละ bye bye ละนี่ก็คือ bye bye นะ อ่าโอเค จิ๋วปาชีจิ๋วปาชีนี่ก็คือเก้าแปดเจ็ดนะคะอ่าจิ๋วปาชีตุ้ยปุ้เสียตุ้ยปุ้สีก็คือขอโทษนั่นเองนะคะอ่า คำรองสุดท้ายนะคะอ่ารองสุดท้ายนะคะ จิ๋วซานอีอีหลิงจิ๋วซานอีอีหลิงก็คือ好想见见你好想见见你ก็คืออยากเจอคุณมากๆนั่นเองนะคะอ่ะคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายก็คือ五七三五零五七三五零นั่นก็คือ อ่ะ五七三五零五七三五零นี่ก็คือห้าเจ็ดสามห้าศูนย์นะคะอ่ะ五七三五零我真在乎你我真在乎你ก็คือฉันแคร์แค่คุณนั่นเองนะคะอ่า ก็ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย ใจเจียนะ